กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผม
ครับ
ในช่อง Sketcho กันอีกแล้วนะครับสำหรับ video ในวันนี้จะเล่าเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงต้นกำเนิดของเมือง Liyue ครับจะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ สืบเนื่องจาก video ที่แล้วนะครับที่ผมให้เพื่อนๆนั้นทำการเลือกคลิปต่อไปของผมนะครับว่าจะเป็นประวัติการกำเนิดทวีปเทรเวตหรือว่าจะเป็นการทำเรื่องราวต่างๆในเมือง Liyue นะครับผลสรุปออกมาเป็นข้อสองนั่นเองครับผมก็คือเรื่องราวในเมือง Liyue นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเล่าถึงประวัติของเมืองเนี่ยผมจะขออธิบายถึงสภาพโดยรวมของ Liyue ในปัจจุบันก่อนนะครับเมือง Liyue หรือที่ผู้คนในโลกเทรเวตจะเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าท่าเรือ Liyue การสร้างท่าเรือนั้นได้เป็นรากฐานสำหรับการค้าทางทะเลของ Liyue มาตั้งแต่เริ่มซึ่งในฐานะที่เป็นท่าเรือการค้าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเทรเวตแล้วปริมาณการลำเลียงสินค้าของท่าเรือทั่วๆไปนั้นไม่มีทางเทียบกันได้เลยโดยในช่วงเวลาของเทศกาลแลนเทิร์นลิทของทุกปีคุณจะสามารถมองเห็นโคมไฟนับหมื่นนับพันลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนได้ที่ท่าเรือนี่เป็นทิวทัศน์อันแสนมหัศจรรย์ที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อได้มาเยี่ยมชมเมืองแห่งนี้อาณาเขตของเมือง Liyue นั้นจะประกอบไปด้วยสถานที่ต่างๆดังนี้ หนึ่ง ภูเขาเทียนเฮงแนวเทือกเขาทิศตะวันตกของท่าเรือ Liyue และยังเป็นเกราะป้องกันผู้รุกรานตามธรรมชาตินับตั้งแต่มีการบันทึกประวัติศาสตร์ของเมือง Liyue มาสถานที่ที่แห่งนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับแนวป้องกันของเมือง Liyue สถานที่แห่งนี้นั้นผ่านสงครามน้อยใหญ่มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนดังนั้นพวกเราจึงจะสามารถมองเห็นเศษซากของกองกำแพงเมืองโบราณป้อมปราการและเครื่องมือป้องกันต่างๆว่ากันว่าอุตสาหกรรมการขุดเหมืองของ Liyue ในยุคแรกเริ่มนั้นได้เริ่มจากสถานที่แห่งนี้นั่นเองครับ สอง ดิหัวมัชผมไม่รู้นะครับว่าสถานที่แห่งนี้ออกเสียงยังไงถ้าเกิดผมออกเสียงผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับส่วนใครที่รู้เนี่ยว่าออกเสียงไงก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคดีหัวมัชหรือบึงดีหัวได้ชื่อมาจากดีหัวที่ขึ้นไปทั่วทั้งพื้นที่ของแนวสันดอนมันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติของชายฝั่งทางตอนเหนือของ Liyue เครือข่ายที่กว้างขวางของแม่น้ำและทะเลสาบสร้างพืชและสัตว์ที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งซึ่งทำให้ภูมิทัศน์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้มาเยี่ยมชมในขณะเดียวกันบึงดีหัวนั้นยังเป็นเส้นทางทางบกทางเดียวในการเดินทางจากมอนสเตดไปยัง Liyue เพราะฉะนั้นจึงมีเหล่าพ่อค้าแม่ค้ามาหยุดพักอยู่บ่อยๆอาคารหวังชูนอินที่ถูกสร้างขึ้นบริเวณฝั่งแม่น้ำที่ไกลออกไปนั้นเป็นสถานที่สำคัญของที่นี่ สาม หวังชูอินสถานที่สำคัญของบึงดีหัวซึ่งถูกสร้างขึ้นบนเสาหินขนาดใหญ่ผู้ที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้นั้นส่วนใหญ่จะเป็นเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่เดินทางผ่านมาด้วยเหตุนี้สถานที่แห่งนี้มักจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของการค้าไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายโดยตรงหรือการตั้งร้านค้าหาบเร่โดยที่ตั้งสูงนั้นทำให้เกิดทิวทัศน์วิสัยที่ดีเยี่ยมซึ่งเมื่อสภาพอากาศแจ่มใสคุณจะสามารถมองเห็นภูเขาควินส์และจูยุนคลาสที่อยู่ห่างไกลออกไปได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าปากต่อปากว่าโรงแรมที่ตั้งศูนย์ตระหง่านแห่งนี้ได้สืบทอดภารกิจลับบางอย่างเรื่อยมาแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่ไม่มีใครสามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้ สี่ หมู่บ้านควินช์ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของลียู หมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ระหว่างเนินเขาและป่าไผ่ หุบเขาที่ถูกล้อมรอบไปด้วยหมู่เมฆสีขาวนั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยแนวระเบียงรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่ซ้อนทับกันเหมือนเป็นเกล็ดปลา เมื่อลมพัดผ่านภูเขาจะมองเห็นคลื่นที่มีสีสันมากมายหลายชั้น ในสถานที่ที่ราวกับอยู่บนสวงสวรรค์แห่งนี้ ชาวบ้านต่างใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายและอุดมสมบูรณ์ ห้า จูยุนคลาส ทางตะวันตกเฉียงเหนือของลียู ล้อมรอบไปด้วยเมฆและหมอกตลอดทั้งปี เทือกเขาสูงที่ไร้ซึ่งร่องรอยของผู้คน หุบเขาที่มีทิวทัศน์อันงดงาม แต่ด้วยลักษณะภูมิประเทศซึ่งซับซ้อนและถนนที่สูงชัน จึงทำให้แทบจะไม่มีร่องรอยของผู้คนอยู่เลย ตำนานเล่าว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นที่อยู่อาศัยอย่างลับๆของเหล่าเซียนทั้งหลายในลียู และด้วยเหตุนี้จึงมีผู้คนบางส่วนที่ไล่ตามหาเพื่ออธิษฐานขอพรจากเหล่าเซียน เมื่อพิจารณาถึงความอันตรายภายในแล้ว คนภายนอกควรอยู่ห่างมันไว้จะดีที่สุด หรือก็คือการยืนชมวิวทิวทัศน์อยู่ไกลๆจากหวังชุนอินนั่นเองครับแต่กว่าที่จะเป็นลียูในปัจจุบันนั้นเทพหินหรือจงลี่ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย เรื่องราวดั้งเดิมของลียูนั้นหากย้อนกลับไปเมื่อ สามพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว บริเวณที่ราบกุยลี่แพลน หลายๆท่านอาจยังไม่รู้นะครับว่าแท้จริงแล้วก่อนที่เมืองลียูในตอนนี้นั้นจะชื่อว่าลียูกุยลี่แอสเซมบลีและที่ราบกุยลี่แพลนเป็นที่ตั้งเก่าแก่ของเมืองลียูในสมัยก่อน ผู้ก่อตั้งเมืองแห่งนี้นั้นไม่ใช่มีเพียงแค่เทพหินจงลี่คนเดียวเท่านั้น แต่ยังมีเทพเจ้าหญิงสาวอีกหนึ่งองค์ ผู้ที่ทำให้จงลี่ได้รับฉายาว่าเทพแห่งพันธสัญญา ตรงส่วนนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่เพื่อนๆน่าจะคิดเหมือนกับผม หากฟังเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าทั้งหมดต่อไปนี้ครับ เทพเจ้าแห่งดิน เธอคนนี้มีนามว่ากุ้ยจง เธอเป็นผู้นำในการก่อตั้งเมืองแห่งนี้ขึ้นมา เธอเป็นเทพแห่งดินที่รักมนุษย์ ในความคิดของเธอนั้นคิดว่ามนุษย์กับเทพเจ้านั้นแตกต่างกันในด้านของพลังมากเกินไป แต่สิ่งที่มนุษย์มีนั้นคือสติปัญญา ความตั้งใจของเธอก็คือการให้ความรู้กับมนุษย์ เพื่อสักวันหนึ่งมนุษย์ที่เหล่าเทพเจ้ามองว่าเป็นเพียงมดปลวกนั้น จะสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังของเทพเจ้า จากการร่วมมือกันของจงลี่และกุ้ยจง สามารถสร้างเมืองที่มนุษย์มีความมั่งคั่งได้ด้วยตัวเอง โดยที่พวกเขานั้นได้สอนให้ผู้คนของเขารู้จักการขุดเหมืองแร่ แล้วพวกเขายังสอนให้คนของเขานั้นรู้จักการเพาะปลูก ซึ่งวิถีชีวิตการเกษตรและการขุดแร่กลายเป็นสิ่งที่ทำให้กุยลี่เอสเซมบลีนั้นเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก เมืองแห่งเกษตรกรรมกระจายไปรอบเมืองหลายกิโลเมตร มีคนเคยกล่าวไว้ว่าพวกเราสามารถเดินออกจากเมืองไปจนถึงสโตนเกตโดยที่ตลอดทางนั้นจะเต็มไปด้วยทุ่งนา ในความคิดของผมผมคิดว่าชื่อเมืองกุยลี่เอสเซมบลีนั้นมาจากการรวมกันของชื่อคนทั้งสองครับ ก็คือกุ้ยมาจากกุ้ยจง ลี่มาจากจงลี่ เอสเซมบลีแปลว่าร่วมมือหรือรวมพลังนั่นเองครับ กลายเป็นเมืองกุยลี่เอสเซมบลีซึ่งน่าจะหมายถึงการรวมพลังกันของทั้งสองคน และนี่จะเป็นคำพูดของกุ้ยจงที่พูดกับจงลี่ครับ ผู้คนของฉันน่ะออกจากบ้านเกิดของพวกเขาและมาที่นี่ ซึ่งที่นี่พวกเขามีความสุขกับที่อยู่อาศัยและงานที่พวกเขาทำ ดังนั้นน่ะนะจะยังมีชื่อไหนที่ดีไปกว่าที่ราบแห่งการกลับมาและจากไปอีกล่ะ ด้วยเหตุนี้ครับ เมื่อจงลี่ก่อตั้งเมืองลียู จึงตั้งชื่อที่ราบนี้ว่าที่ราบกุ้ยลี่ ด้วยความเป็นห่วงประชาชนของกุ้ยจงนั้น เธอจึงคิดค้นอุปกรณ์ร่วมกับเซียนคนอื่นๆและจงลี่ ในตอนนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่ามีเซียนคนไหนอยู่ข้างของจงลี่และกุ้ยจงบ้าง อุปกรณ์นั้นมีชื่อว่ากุ้ยจงบอเลสตาหรือก็คือหน้าไม้ที่พวกเราใช้ในการจัดการกับอสรพิษแห่งท้องทะเลเหล่านั้นนั่นเองครับ โดยหลังจากการสร้างพวกเขาก็ได้นำหน้าไม้ไปติดไว้รอบภูเขาเทียนเฮนด้วยเรื่องราวนี้นั่นเองครับจึงทำให้พวกเรารู้ว่าเทพแห่งดินกุ้ยจงนั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาที่สูงและฉลาดหลักแหลมครับ อีกทั้งกุ้ยจงนั้นยังเป็นเทพที่ชื่นชอบการสะสมวัตถุโบราณและวัตถุอันตรายต่างๆ เพื่อศึกษากลไกการทำงานของมัน โดยเธอจะเก็บของเหล่านั้นไว้ที่ Realm of Cloud ซึ่งตั้งอยู่ในรูหัวภูหรือว่าบ่อน้ำรูหัวนั่นเองครับสำหรับมนุษย์ของเหล่านั้นนั่นคือสมบัติอันล้ำค่าอย่างไม่ต้องสงสัยนั่นเองครับเวลาผ่านไปเหล่าเซียนนั้นแข่งแย่งชิงดีกันเพื่อยึดครองอำนาจและนำภัยพิบัติมาสู่ดินแดน การต่อสู้ในครั้งนั้นทำให้เทพเจ้าแห่งดินกุ้ยจงเสียชีวิตลง และนี่เป็นบทสนทนาสุดท้ายของจงลี่และกุ้ยจงครับ โดยผมนำข้อมูลนี้มาจากอาวุธที่มีชื่อว่า Memory of Dust นะครับ นี่คือเครื่องหมายของคำสัญญาของเรา และมันก็เป็นความท้าทายของฉันที่มอบให้กับนายด้วย ความรู้ทั้งหมดของฉันซ่อนอยู่ในลูกบาศก์หินชิ้นนี้ จงลี่เขาจำได้ว่าพบกับหญิงสาวที่มีแขนเสื้อเป็นคลื่น จำได้ว่าเธอนั้นทำตัวเคร่งขรึม แต่ก็ดูสนุกสนาน เมื่อเธอมอบลูกบาศก์หินชิ้นนี้ให้กับเขา ช่างเป็นความคิดที่โง่เขลา ไม่มีสัญญาใดอย่างเป็นทางการระหว่างพวกเขาทั้งสองคน พวกเขานั้นเป็นเพียงคนสองคนที่เดินไปในเส้นทางเดียวกันด้วยเหตุผลของตัวเอง แต่เขายังจำฉากการพบกันครั้งแรกของพวกเขาได้เมื่อดอกลิลลี่ยังคงบานสะพรั่ง เขายังจำคำพูดที่เธอพูดในตอนท้ายได้อีกครั้ง ท่ามกลางดอกลิลลี่ คนพวกนั้นน่ะตัวเล็กและบอบบางเหมือนกับฝุ่น เนื่องจากพวกเขานั้นตัวเล็กมาก พวกเขาไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะเสียชีวิต หรือว่าการกระทำของพวกเขานั้นจะนำไปสู่หายนะ หรือสงครามหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้นั้นมันจึงทำให้พวกเขากลัว เพราะว่าพวกเขากลัวยังไงล่ะ พวกเขาจึงพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นและฉลาดขึ้นฉันเข้าใจดีเลยล่ะ ดังนั้นนะนะฉันจึงคิดว่าเนื่องจากมีช่องว่างระหว่างเราที่แข็งแกร่ง ฉันควรใช้ความสามารถและความรู้แทน ด้วยความแข็งแกร่งและสมองของฉัน เมืองนี้น่ะจะกลายเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน รอยยิ้มสุดท้ายของเธอคือความเหงา แม้ร่างของเธอนั้นจะสลายและหายไปกับฝุ่น ดูเหมือนว่าการเดินทางร่วมกันของเราจะสิ้นสุดลงแล้วนะ ลูกบากหินนั้นน่ะนายลืมไปแล้วหรือยัง นี่คือเครื่องหมายของคำมั่นสัญญาของเรา แล้วมันก็เป็นความท้าทายของฉันที่มอบให้นายด้วย ความรู้ทั้งหมดของฉันซ่อนอยู่ในลูกบากหินนี้ ถ้านายสามารถปลดล็อกมันได้ และกุ้ยจงก็หายไปกับสายลมนั่นเองครับ หลายปีผ่านไปเขาไม่สามารถปลดผนึกลูกบากหินนี้ได้ เขาจะไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นตามประโยคที่กุ้ยจงบอก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดอกลิลลี่เกรสในป่าก็ลดน้อยลงจนในที่สุดก็ไม่มีอีกแล้ว หลังจากนั้นเทพแห่งหินจงลี่ก็ได้ทำให้เหล่าเซียนในดินแดนแห่งนี้สงบลงและสร้างพันธสัญญาขึ้น เหล่าเซียนและยักษ์สาก็พอใจในตำแหน่งของตนเอง จึงทำให้ความสงบสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากผลกระทบจากการต่อสู้ จึงทำให้เมืองกุยลี่เอสเซมบลีนั้นพังทลาย จงลี่จึงพาผู้คนของเขามายังที่ตั้งของเมืองลียูในปัจจุบัน เหตุผลที่เปลี่ยนชื่อเมืองนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางเกมไม่ได้บอกเอาไว้หรือถ้าหากผมตกหล่นในการหาข้อมูลในจุดนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเมืองก็สามารถมาบอกได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ เอาละครับมาต่อกัน ก่อนหน้านี้นะครับเหล่าเทพเจ้าได้ทำสงครามเป็นเวลาหลายศตวรรษและทำลายไปทั่วทุกพื้นที่แต่ตอนนี้ผู้คนในเมือง Liyue นั้นหันกลับมาค้าขายสร้างงานฝีมือเพื่อการดำรงชีพและกลับไปรุ่งเรืองอีกครั้งเหมือนในอดีตโดยที่เหล่าคนที่รุ่งเรืองกว่าคนอื่นๆนั้นได้รวมตัวกันและเรียกตัวเองว่าควิกซิ่งดังนั้นจึงเกิดกรอบการทำงานตรงท่าเรือ Liyue ที่ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้ขอบเขตอำนาจของควิกซิ่งแล้วจะไม่มีการค้าขายไหนที่พวกเขาไม่รู้ไม่มีการทำธุรกิจไหนของเมือง Liyue ทั้งในประเทศและนอกประเทศเกิดขึ้นโดยที่ไม่ผ่านสายตาของพวกเขาทางด้านกองทหาร Thousand Rock เองก็ได้รับคำสั่งโดยตรงจากควิกซิ่งสนับสนุนผู้คนทั้งในเมืองและปราบปรามเหล่าอสูรที่ชายแดนด้วยสิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นธรรมชาติของการปกครองเมือง Liyue ภายใต้การนำของจงลี่ภายในเนื้อเรื่องปัจจุบันนั่นเองครับในที่สุดคำสัญญาที่ทั้งสองนั้นได้ทำร่วมกันจงลี่นั้นทำตามคำสัญญาที่ให้กับเธอไว้ได้แล้วหวังว่าเธอคงเห็นจากที่ใดสักแห่งนะกุ้ยจง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติการกำเนิดของท่าเรือที่มั่งคั่งที่สุดในทวีปเทรเวตตรงข้อความสุดท้ายนี่คือผมแต่งขึ้นมาเองนะครับตอนหาข้อมูลคืออินกับตัวละครเทพแห่งดินหรือกุ้ยจงมากครับจงลี่คงรักเธอคนนี้มากแน่ๆแหละครับผมละเศร้าใจแทนจงลี่จริงๆเลยครับด้วยเหตุนี้เองนะครับจงลี่จึงถึงขั้นยอมสละโนซิสขุมพลังของเทพตัวเองไปง่ายๆเพียงแค่อยากให้ผู้คนในเมืองนั้นยืนได้ด้วยตนเองนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าจงลี่ไม่ได้หลงใหลในพลังอำนาจเลยแม้แต่นิดเดียวแต่สิ่งเดียวที่เขาเชื่อมั่นนะครับก็คือคำสัญญาครับโอเคครับคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นคลิปของเมือง Liyue นะครับอาจจะเป็นประวัติของบุคคลในตำนานคนสำคัญสำคัญคนไหนเพื่อนๆก็รอติดตามมาด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆในสังคมเกมที่มีนิสัยชอบเนื้อเรื่องเกมเหมือนๆกันมาเห็นคลิปนี้นะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพื่อความสนุกในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคอนเทนต์หน้าสวัสดีครับ